ทุกคนครับเรา
ทีนี้คนมันเยอะ
เล่นซูเปอร์ซัสกันเยอะแล้วมาเล่น Among Us กันบ้าง
อะไรที่จะบ้าน
มาครับ
มีอะไรยังไง คนมันเยอะ สุดท้ายก็วงแตกคืนแล้ว อาจารย์ ถามคน
ถ่ายรูปแยกไปสัมภาษณ์
มันก็เลยใช่
แยกย้าย
แยกย้ายไปโดย
มาครับมาเล่น Among Us กัน
ถามหาโดยอาจารย์โทรไปถามดีไหมว่า
ทำไมนานจังวะ
อาจารย์เล่าเรื่องผีบ้าน
ขี่ได้เป็นไหม
อาย
เออมันจะเกิดได้วะ
ไม่ได้เป็นวะ
ที่คอเบอร์อาจารย์เล่าเรื่องผีฟังเลย
นี่ออกกันใหญ่เลยเนาะภูเมธธรรมดา
เคยฟังเลยนะ
วิ่งเร็วด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลังจากนั้นสัก2-3 ปีอาจารย์ไปอยู่ผมไปเลยไปเจออาจารย์ก่อนเลย
อึ๊บ วิ่งเร็วด้วย โอ้ย
นั่งอยู่เก้าอี้สำนักงานของ ซึ่งอยู่บ้าน เจอ ใส่ชุดเทียน พนักงาน อาจารย์ก็บ้านหลังไหน มาปุ๊บเอ้าคนละหลังบ้านอายที่ว่าผีดุมากๆไม่ใช่หลัง
ไม่ใช่หลังที่จุดเทียน
ไม่ใช่
อ้าว
เอาอาจารย์อ๋อถ้าหลังนั้นไม่ใช่บ้านอายแต่ถ้าบ้านหลังนั้นแล้วก็เขามีคนที่โดนโคตรโหดเลยนะที่ประสบแกรู้มา รู้ป่ะใคร
ใช่
ตัวอาจารย์เอง อาจารย์โดนผีอย่างโหดบ้านหลังเดียวกันหมดเลย ผมว่าอาจารย์ต้องเล่าแล้วในบ้านอายถ้าฟังเล่าเรื่องนี้เลยไอ้หลังเนี่ย อาจารย์ก็เล่าว่าสมัยแกเป็น งานนะผมพาเพื่อน3 คน มานอนอาจารย์ยาม คนหนึ่งนะก็เหมือนกัน ตั้งวงเหล้า
อาจารย์ก็กินถึงเช้าเหมือนกัน
อาจารย์บอกแต่คุณแบบกินแบบเด็กกินดุอ่ะกินจน
ไว้
เขาเมาได้ไม่ไหวแล้วก็เขาอาจารย์เขา มุ้งไว้หลังหนึ่งนอนรวม แล้วเขียนไปนอกมุ้ง เขียนอย่างนั้นนะคุณนก
เทียนอีกแล้วนะ
มีเขียนอีกแล้วนี่สำคัญจริงๆบอกว่าแกก็หลับไป
เออเออ
แล้วมาตื่นตอน ถูกเขย่ามุ้งแกบอกว่าในความเมาหลับจนแบบฟิวขาดเนี่ย มันจะตื่นยาก
ถูก
เคยไหม
โอ้โห
กว่าจะแบบ
ยังไม่ตื่นเลยพี่เออ
เออ มัน
มันเต็มที่แล้วอ่ะ
แล้วมันเลือนลางไง
เออ
เราจะรู้สึกได้ยินในความหลับแต่ว่ายังมันจะไม่ตื่นผมก็รู้ว่าผมก็เมา แกบอกคนมาเขย่ากันเขย่าจนทั้งตัวจนโล่งเลยนะแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาจะได้เป็นเปล่า
เรียก
ไม่ได้เป็น
แกก็ได้ยินขนาดนั้นแกก็เอ้าตื่นก็ได้
อีกแล้ว ออกเลย
เพราะว่าเริ่มแบบตื่น
ว้าวเอนจิเนียร์ปะ
เขามองเห็นคนที่มาปลุกเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่คนที่ลงท่อได้นุย
ซึ่งเป็นเพื่อนแกเพื่อนแกเพิ่งนอนอยู่ ผู้ชายแกแล้วที่แกก็มา
เดี๋ยว ลงท่อ
เออไฟกำลังลุกมุ้งคนเนี้ยเหมือนมาช่วยปลุกให้รู้ตัวว่าเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวไฟคอก
มาปลุกให้รู้ตัวจะโดนญาติโดนไอ้มุ้งเนี่ยไปติดปลิวไปโดนไอ้เหี้ย